นี่ซุเอฮารุกะตะ อันนี้ <laughs> อันนี้ spoil อันนี้ก็ spoil เออสองหน้านี้ spoil จะแปะติดไป สกินนิ่งท็อปเทไดโย อิชชิวารีเดสมินาซังเป็นไงโอ้โหแค่นี้ก็พูดได้ เออวันนี้จะมารีวิวโบคุโนะโบคุโนะอะไรวะ ไม่ใช่ go toubun no hanayome character book ของมิกุจังไงของมาส่งแล้วเราก็ต้องรีวิว มาเริ่มแกะกันเลย แกะไงเนี่ยอันตรายมิกุจังมีแผลกินหนังสือหอมหอมก็เล่มนี้ก็เหมือนกับทุกเล่ม สองร้อย สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบสองบาท ถูกๆครับ ห้าเล่มก็พันกว่าแค่นั้นเอง เราเป็นแฟนมิกุเอ้ยเราเป็นแฟนโกโทบุอยู่แล้ว แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกเนาะก็ใครที่ยังไม่ชมอะไรอิจิกะนีโนะก็ย้อนหลังได้นะครับมาเริ่มมิกุจังเลยดีกว่า จะเปิดแล้วนะ ก็เห็นว่าตั้งเร็วกว่านี้ ก็ยังเห็นเดียวนี่อ่าเห็นไหมอันนี้มันเป็นปก เล่มปกของเล่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำเล่มไม่ได้แล้วแต่น่ารักก็พอแล้วครับไม่ต้องรู้หรอกว่าเล่มเท่าไหร่อุ้ยมัน spoil ปะเนี่ย ไม่มั้งไม่ไม่ไม่ spoil นี่อันนี้ก็ปกเล่มที่สี่นี่ไงจำได้ครับผมนี่คาวาอิอ่านว่าอะไรวะอืมอ่านไม่ออก อันสุดท้ายก็นี้ทุกคนเคยเห็นมาแล้วมั้ง ก็ เต็มเฟซอะ รูปเนี้ย ปกติไม่เคยให้ใครดู รูปนี้เลย แต่มันมีให้เห็นอยู่แล้วก็เลยเปิด ก็สารบัญครับผม เป็นไงอ่านออกไหมนะ ไม่รู้อะ เนี่ย น่ารัก นี่เปิดมาเจออะไรนะ อืมอ่านไม่ออก อืม โอ้โหมีแต่ spoil อ่ะทุกคน เนี่ยหน้านี้ spoil เดี๋ยวจะหาอะไรมาแปะไว้แล้วกัน ให้ตายเถอะ นี่ไม่มีขี้มูกใส่หรอกนะ นี่คะแนน น่ารัก อ่านไม่ออก อะไรวะ อืม spoil มิกุคือทุกสิ่งคำว่า spoil ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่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  spoil หน้านี้ spoil หน้านี้ไม่ spoil ใช่ปะวะ ใช่ใช่ใช่อันนี้ตะโกนชื่อของไอ้เนี่ย อะไรวะ ตอนที่ไปคุยกับพุทธโลใช่ไหมวะ ซุเอฮารุกะตะใช่ใช่ใช่เนี่ย ที่มิกุไปพูดกับอุเอซึงิบนดาดฟ้า นี่ไง จำได้ครับผม นี่อันนี้ก็ไม่ spoil อันนี้ <laughs> อันนี้ spoil อันนี้ก็ spoil เออสองหน้านี้ spoil จะแปะติดไป อืม spoil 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 นี่ spoil ไหมเนี่ย มิกุแต่งเป็นยศบะ เฮ้ย ตัวนี้ spoil ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าที่ spoil เดี๋ยวผมจะเอาอะไรสักอย่างมาแปะไว้แล้วกัน อืมน่าจะทุกหน้าเลยนะเนี่ย ต้องหาหน้าที่มันไม่ spoil อ่ะทุกคน คือผมไม่ชอบโดนคนอื่นว่าชอบ spoil ไอ้นี่นี่นี่อันนี้ได้ นี่ไง number one อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก แต่ มิกุนะ number one อยู่แล้ว นี่คือ かわいいかわいいนี่ อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกเนี่ย นี่ดูดูอ่านให้ฟังสกินนิ่งท็อปเทระโย <laughs> ใช่ป่าวะ ทุกคนจำได้ไหมเนี่ยได้ละ มันไม่โฟกัสอ่ะหรือโฟกัสแล้วเนี่ย ไปหน้าต่อไป นี่ นี่อันนี้ก็ไม่ spoil อ่านไม่ออกหรอกครับ เนี่ยかわいいでしょこの子は僕の嫁ですนี่ไม่ spoil ทั้งนั้นเลย อ่านไม่ออกทั้งนั้นเลย อืม วาตาชิวา อะไรอะ เซ่ อ่านไม่ออกวาตาชิ วะ เนี่ย โอ้โหอ่านไม่ออกตัดทิ้งตรงเนี้ยโอ้โห ไม่เห็นหนกตรงไหนเลย รู้สึกคือมาช่องอ่านมากกว่า อันนี้ตัดทิ้งตัดทิ้ง คนที่อ่านมังงะเขาน่าจะรู้กันหมดแหละคนที่ดูอนิเมะไม่ค่อยจะรู้อะไรเท่าไหร่ อืมตัดทิ้งหมดเลยอ่ะ คนที่เป็นแฟนคลับมิโกะก็เอ้ยคนที่ดูอนิเมะ ก็ ก็คงจะไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่อันนี้ไม่ spoil นี่ไม่ spoil นะ ใช่ไหม อืมอืมอืมไม่ spoil โอเคดูได้ อืม อันนี้ก็ไม่ spoil นี่ อันนี้ดูได้ไม่เต็มที่อ่ะ มันโดนฝั่งนี้บัง น่าเสียดายทุกคน มุมไหนก็มองไม่เห็นเลยถ้ามองในกล้องนะ แต่มองปกติเห็นอยู่ นี่ก็ไม่ spoil เนี่ย หน้าตอนหันมาแบบ อ้ามิโกะ <laughs> เอก ฮาเร พุท อะไรเนี่ยโอ้อ่านไม่ออกโอ้ไม่อยากอ่านเลย เดี๋ยวผิดเดี๋ยวโดนด่า อะไรเนี่ย สปอยไม่ได้เห็นหรอกตรงเนี้ย อะไรวะเนี่ย ทีวีอนิเมะ ซีซั่นหนึ่ง คันจิมันอ่านไม่ออกอ่ะ ก็อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้อะ แค่น่ารักก็พอแล้ว อันนี้ควรเปิดให้ดูไหม อยากได้ตอนเป็นที่คั่นหนังสือมากเลย เอ๊ะ เอ้ยอันนี้ไม่ควรเปิดให้ดูนี่นาโหพลาดแล้ว หรือยังไม่พลาดอะ แป๊บนึงอะ เออพลาดจริงด้วยเออ เดี๋ยวหาอะไรมาแปะไว้อะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคจะให้ดูเฉพาะของมิกุนะครับเนี่ย พลาดเลยเรา เมื่อกี้ อะไรวะ อิจิกะกับนิโนะเดี๋ยวหาอะไรมาแปะไว้ ข้ามไปข้ามไป เห็นไหมเนี่ย จริงๆพวกนี้ก็ให้เห็นก็ได้นะจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรมากอะ เอาไงดี อ่ะ โอเคให้ดูเลยแล้วกัน เมื่อกี้นิโนะกับมิกุไปแล้วยาสึบะจัง ก็มันไม่ มันไม่ใช่เรื่องอะไรมาก ก็ มันก็เป็น หน้าปกเลยแล้ว คนอ่านมังงะเขาก็รู้กันหมดแหละ เนี่ยหน้าปก ทั้งนั้นเลย นี่ อันนี้ปกเล่มที่สิบสี่หรือเปล่าจำไม่ได้อะ เพราะเล่มที่สิบสี่ยังไม่เข้าไทยเลย ผ่านมาสามเดือนก็ยังไม่เข้า ถ้าเข้าไปเดือนที่สี่เริ่มหงุดหงิดแล้วนะ จะเริ่มประท้วงแล้ว เมื่อไหร่เล่มที่สิบสี่จะมา มันไม่ครบเซตสักที มีแค่สิบสามเล่ม เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ ภาพนี้ อืม มันมีขายในในวอลเปเปอร์ด้วย เอ้ย มีขายเป็นวอลเปเปอร์ <laughs> ไม่ใช่มีขายวอลเปเปอร์ พูดถูกป่าวะ ชักเริ่มงงตัวเอง อืม โอเคครับ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว นี่ คาราเกะ ก้อนฐาน ชัดไหมเนี่ย เออ ตัดทิ้งหน้านี้ เอาไงดีครับหน้านี้ อืม ให้ดูเลยแล้วกัน นี่เป็นไง เนี่ย ภาพที่ อะไรอะ ภาพที่วิ่งหนี พุทธโลตอน แรกๆเลย ไม่รู้ตอนที่เท่าไหร่ นี่เพิ่งตื่น เห็นไหมเนี่ยทุกคน ไม่เห็น ผมเห็นคนเดียวก็พอแล้ว คนดูยูเมดาคาระ นี่น่ารักไหม เมดผมเองอะ ผมจ้างมา ในชุดว่ายน้ำมิกุน่ารักมากครับโห นี่ มิกุ ขอแค่เป็นมิกุก็น่ารักแล้ว เหมือนไม่มารีวิวละ เหมือนมาอวยละ ส่วนตรงนี้ก็ ไม่สปอย อืม น่าจะ อืม ไม่ให้ดู <laughs> ลมแรงอ่ะ ในคลิปอาจจะได้ยินเสียงลมแรงหน่อย พัดลมมันแรง อืม อืม ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง อ่า โอเค อันนี้ให้ดูก็ได้ เนี่ย แต่จะบอกว่าอ่านไม่ออก มันก็เลยคาใจมาก อืม อืมคาใจ นี่ตอนที่เล่นต่อคำเนี่ย เอร่อย มิกุเอร่อย ดูดิ ถุงน่อง <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าผมบ้านะครับ แต่จริงๆผมบ้าครับผม อืม เดี๋ยวก็จะถึงตรงไหนว่า ตรงไหนว่า ตรงสปอยแล้วมั้ง เอ้ย เอ้ย เมื่อกี้เห็นไหม อีริกาเมื่อกี้ ห้ามดูนะ เนี่ย ตรงนี้นีโนะ ทุกคนไม่เห็น นี่ มาโจ แม่มดขาว ทุก แต่ละเล่มจะ มีคนละรูปแบบกัน คนละชุดอะ แต่ละคนจะเป็นคนละชุด นี่ มิกุ เป็นไง ตัวจะมาเป็นมิกุในตอนนี้ เนี่ย อยากได้หน้ามิกุแบบเนี้ย <laughs> แต่ไม่มีอ่ะ เห็นไหม เห็น เนี่ย ดูดิ แบบเนี้ย โอ้โห ตา สายตาอย่างงี้ โอ้โห โคตรชอบเลย <laughs> แต่ มิกุตอนนี้ก็น่ารัก อืม อันนี้มัน เอ๊ะ ดูดูไปเถอะ แต่เป็นของมิกุแท้ๆแต่ ไม่มีมิกุ ว่า อันนี้สปอย แปะไว้ คือส่วนไอเนี่ยมันเป็น เขาโครงของสปอยของอันนี้ หรือคือจะเปิดให้อ่าน เพราะถ้าคุณอ่านรู้เรื่อง คุณคือเทพครับผม นี่โอเค ประมาณนี้ เราข้ามเลย โอเค มิกุ มิกุ นี่ห้องของมิกุจัง อยู่ถัดมาจาก อยู่ตรงกลาง ไม่ใช่ถัดจาก ก็ถัดจากนิโนะ อยู่ระหว่างกลางกับนิโนะกับยศบะ ยังไง ห้องดูญี่ปุ่น แต่จริงๆในเนี้ยมันดู ดูดีกว่า แล้วอะไรอ่ะ อันนี้มันเรียกโคทัตสึใช่ไหม ในเนี่ยเต็มห้อง ส่วนอันเนี้ยแค่สี่แผ่น มันจึงไม่สมจริงเท่าไหร่ แต่ทำได้ขนาดนี้ก็น่ารักแล้ว ใครจะจัดตามก็ได้นะครับเนี่ย ห้องของมิโกะ ทำไม ไฟมันแรงจัง โอเค รู้สึก สีจะเปลี่ยนด้วย พอปอกมา จริงๆอ่านไม่ออกหรอกเดาเขา นี่บุคุโนโยเมะ かわいいでしょมิกุวะ มีเสื้อด้วย ว้าวว้าวว้าว อืม อิ่มอกอิ่มใจ ทำไมเป็นรูปอิจิกะ ไม่ใช่มิกุ นี่มันเล่มมิกุนะ อะไรเนี่ย นี่ก็รีวิวจบแล้ว รู้สึกเหมือนไม่ได้รีวิวเลย อืม ก็ มิกุก็จบลงไปแล้วนะครับ ทำไงดี ก็เดี๋ยวก็จะรีวิวยศบะต่อ ก็ เผื่อจะหาเวลาว่างมาทำได้ ก็ นานพอสมควร งั้นก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า มาตะ เอาเน่ ก่อนอื่นเลยก็ขออภัยด้วย คลิปนี้มีแต่เสียงไมค์ช็อตแบบว่าแก้ไม่ได้แล้ว มันเสียที่ไมค์ ก็ เขาน่าจะพยายามแก้ มาตะคอนโดเน่